สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Pick a Card หัวข้อวันนี้ก็คือ Super Detail กับเนื้อคู่ลักษณะเนื้อคู่ของคุณนะคะ จะมีอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ชอบตัวเลือกไหนสามารถเลือกได้เลยนะคะ ตัวเลือกที่ 1 จะเรียกว่าสีฟ้า ตัวเลือกที่ 2 เรียกว่าสีชมพู และตัวเลือกที่ 3 เรียกว่าสีน้ำเงินนะคะ ถ้าเราเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกองที่ 1 กันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่ 1 นะคะ สีฟ้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลักษณะเนื้อคู่ของคุณคะจะมีอะไรบ้างก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกด แชร์กดไลค์ Subscribe ติดตามให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากดูส่วนตัวทักมาได้ที่ v.star999 นะคะ จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า และจะเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่าแน่นอนค่ะทำได้ทุกเรื่อง บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครก็มาปรึกษามาดูกันที่นี่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ดูกันนะว่าจะมีลักษณะอะไรยังไงนะคะ ที่อันเห็นเด่นนะคนคนนี้อาจจะไว้หนวดนะคะอาจจะไว้เยอะไว้น้อยได้หมดเลย แต่เหมือนกับจะเป็นคนที่ หุ่นผอมสูงนะคะ รูปร่างผอมนะคะ หรือสูงกลางๆไปจนสูงมากก็ได้นะ หุ่นเขาจะแบบหุ่นฟิตหุ่นลีนนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีซิกแพคได้นะ อาจจะอ่อนๆนะคะ อาจจะกลางๆเงี้ยแต่จะไม่ได้แบบเยอะนะ แต่ดูแล้วเหมือนจะเป็นคนที่ หุ่นดี หุ่นลีนนะคะ สูงกลางๆไปจนสูงมากนะคะ ส่วนสีผมเนี่ยอันเห็นว่าเป็นสีเข้มนะ จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ สี ดำนะคะก็ได้ จะขึ้นให้แบบประมาณ2สีนี้นะคะ ที่เด่นๆ มีโอกาสที่จะเป็นคนอายุเยอะกว่าเรานะคะ อาจจะมากกว่า 2-3 ปี มากกว่า 10-20 ปีก็ยังได้นะคะ เพราะดูจากพลังงานแล้วเนี่ยเหมือนมีความแตกต่างกันนะคะ บางคนเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ในใจคุณที่คุณรออยู่ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ขึ้นให้เหมือนกันนะ เด่นไปทางชาวต่างชาติด้วยนะ กองที่1 มีเรื่องของคนทางไกลชาวต่างชาติ ต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมก็ได้นะ คุณมีโอกาสที่จะได้แขกขาว คุณมีโอกาสที่จะได้ฝรั่ง นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้คนเอเชีย ได้หมดเลยนะคะ ขึ้นทุกเชื้อชาติเลย แต่ว่าหลักๆก็เห็นเด่นว่าเป็นคนที่เหมือนกับคุณค่อนข้างที่แบบอยู่ในความคิดคุณอยู่ในใจคุณหรือคุณรออยู่นะคะ ประมาณนี้ด้วยนะ ลักษณะโดยรวมแอนมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่แต่งตัวแบบชิลๆนะ ไม่ค่อยอะไรมาก จะเหมือนแต่งตัวฟรีสไตล์ชิลๆ ไม่ได้แบบ ยึดติดกับอะไรมากนะคะ เป็นคนที่แบบ ฟรีสไตล์จริงๆนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดู detail เพิ่มกันดีกว่านะคะ มีตาสีฟ้าออกมานะคะ มีโอกาสที่เขาจะเป็น คนต่างชาติ ผมทองตาฟ้าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ หรือตาสีเขียวนะคะ ตาได้ทุกสีเลยเนี่ย ไว้หนวดนะคะ มีไฝ โครงสร้างอาจจะใหญ่นะคะ บางคนเนี่ยก็คือกระดูกใหญ่ มือใหญ่นะคะ อะไรเงี้ย เป็นจุดเด่น มีโอกาสที่สำหรับบางคนก็อาจจะอ้วนได้นะ <coughs> นะคะ อาจจะอ้วน หรืออาจจะดูแบบโครงสร้างใหญ่แล้วดูอ้วนเนี่ย อย่างนี้ก็ได้นะ แต่หุ่นเขาเหมือนแอนมองว่าหุ่นเขาจะฟิตจะลีนอยู่นะ แล้วก็หน้าทรงเพชรนะคะ ผมสีดำนะคะ ทั้งสีตาสีผมมาทุกสีเลยเนี่ย ผมสีทองก็มานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเหมือนกับได้ชาวต่างชาติก็ค่อนข้างเปอร์เซ็นต์สูงนะคะ ตาดำ ผมดำ มีศาสนาฮินดูนะคะ ศาสนาคริสต์ฮินดู อิสลามได้หมดเลย จมูกนะคะ จมูกใหญ่ จมูกโตหรือดั้ง <coughs> ดั้งค่อนข้างจะมีดั้งเลยแหละคนนี้ แล้วก็ผมจะแบบเป็นผมหนา ผมหยักโศกนะคะ หรืออาจจะผมหยิกเลยก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ว่ามีอะไรอีก <coughs> เป็นคนที่คุณรอ คุณคุยออนไลน์นะคะ คุณยังไม่ได้เจอกันอะไรเงี้ย มันเหมือนเป็นคนที่คุณแบบอาจจะเคยเห็นนะคะ ผ่านออนไลน์ อาจจะเคยคุยกันทางออนไลน์นะคะ แต่ยังไม่เคยเจอตัวจริงกัน แล้วไพ่บอกให้เชื่อในปาฏิหาริย์นะ เพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอนะคะ เขายังอาศัยอยู่กับคนที่บ้านหรืออยู่ใกล้กับคนที่บ้านใกล้ครอบครัวนะคะ อาจจะคนต่างประเทศยังมีเรื่องระยะทางเป็นอุปสรรคเนี่ย เพราะคุณได้ไพ่เรือด้วยนะ <coughs> อาจจะอยู่ในโซนเอเชียก็ได้นะคะ เป็นหลักเลย เป็นคนที่ชอบทำอาหารชอบกินนะคะ รักการกิน เป็นคนธาตุน้ำนะคะ ราศีมีนกรกฎพฤศจิกนะคะ อาจจะอยู่เป็นคนละประเทศกับคุณ อายุ 5-10 ปี ต่างจากคุณ บางคนก็อาจจะน้อยกว่า 10 ปีนะคะ แต่ว่าเห็นกองที่1เนี่ย จะต้องเป็นคนที่อายุมากกว่านะ ไม่ 2-3 ปีก็ 10-20 ปีก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะงดทานเนื้อสัตว์กินมังอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ ค่อนข้างที่จะแบบ เน้นเรื่องสุขภาพกินคลีนอะไรอย่างงี้ด้วย ส่วนนิสัยนะคะ จะมีลักษณะนิสัยที่มีความรับผิดชอบสูงนะคะ เป็นคนที่อาจจะมีชื่อเสียงนะคะ มีคนรู้จักเยอะ มีเหมือนกับอาชีพเขามีความรับผิดชอบอะ ต้องใช้ความรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่นึกถึงบางคนเนี่ยอาจจะเป็นหมอก็ได้ ต้องรับผิดชอบชีวิตคนคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้ หรืออาจจะเป็นอีกด้านหนึ่งก็คือแบบ อาจจะทำงานเป็นหัวหน้า เราต้องคอยดูแลลูกน้องเนี่ยก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถนะ ใจเย็นอดทนเข้มแข็งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ขี้อาย ถ้าพูดถึงความรักเขาน่าจะอาย ไม่ค่อยแบบอะไรมาก อาจจะเงียบๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น อาจจะชอบทำบุญนะคะ เป็นคนที่ถือศีลกินเจอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นอายุนะคะ 20 42 นะคะ ตอนแรกจะพูด 24 เฉยเลยนะคะ 36 54 นะคะ 28 45 21 48 สำหรับบางคนก็อาจจะ 24 ก็ได้ 24 ก็ออกมาให้นะคะ 24 39 โอเค ไพ่ออกมาให้อยู่นะคะ สำหรับบางคน เดี๋ยวเรามาดูราศีก่อนก็ได้นะคะ มีราศีสิงห์นะคะ ราศีมังกร กรกฎนะคะ แล้วก็พฤศจิกนะคะ ธาตุน้ำเด่น ธาตุน้ำธาตุไฟก็มา อันนี้จะเป็นอาชีพนะคะ มีความเป็นผู้นำนะ อาชีพของเขาก็คืออาจจะเป็นเจ้าของร้าน เจ้าของกิจการนะคะ หรืออยู่ในตำแหน่งที่สูงนะคะ ผู้บริหารผู้จัดการอะไรเงี้ย เกี่ยวกับราชการก็ได้นะคะ หรืออาจจะกำลังศึกษาเรียนรู้อยู่สำหรับบางคน แล้วก็มีวิศวกรนะคะ เห็นไหมมีอาชีพการงานที่ดีมาก มั่นคงมาก เทรนเนอร์ก็มานะคะ หุ่นดีหุ่นเป๊ะ เขาจะอยู่แบบ เขาเป็นคนที่แบบหุ่นอาจจะเหมือนพวกเทรนเนอร์ก็ได้นะ หุ่นดีหุ่นแบบมีซิกแพคอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วก็มีเป็นอาจารย์ เป็นครูสอน เป็นนักลงทุนนะคะ เซเลบริตี้นะคะ มีชื่อเสียงนะคะ เราได้คำว่า Wig Story ด้วย แล้วก็อาจจะเกี่ยวกับเมคอัพนะคะ แต่งหน้านะคะ แฟชั่นเงี้ยก็ได้ นะคะ เราก็อาจจะได้คนที่มีชื่อเสียงอะไรเงี้ยก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาดู <coughs> ประเทศกันนะคะ มีแคนาดา มีประเทศไทย เกาหลีใต้นะคะ สหรัฐเอมิเรตส์ สวีเดน โปรตุเกสนะคะ ออสเตรเลีย ฟินแลนด์ เนเธอร์แลนด์นะคะ แล้วก็อังกฤษ โอเค เรามาดูอักษรกัน เหมือนจะเห็นอิตาลีด้วยนะ สำหรับบางคนก็อาจจะเป็นแบบไปทางโซนอิตาลีนะคะ บางทีอาจจะอยู่ประเทศใกล้กับประเทศที่ออกมาก็ได้นะ มีตัว H นะคะ ตัว Y ตัว M ตัว A อาจจะเป็นชื่ออักษรนะคะ หรือชื่อโปรไฟล์เขาก็ได้นะ ตัว L แล้วก็ตัว K นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูแบบที่เป็นคำกันดีกว่าว่ามีคำอะไรจะออกมาบ้าง อาจจะเกิดวันที่ 16 ถึง 20 ก็ได้ค่ะ 16 17 18 19 20 นะคะ เป็นคนที่รักการผจญภัยนะคะ ชอบเข้าหาธรรมชาติ ชอบแนวแบบ เที่ยวนะคะ เป็น extrovert ด้วยนะคะ extrovert ก็ออกมา น่าจะแบบเที่ยวแบบแนวลักษณะแบบ ปั่นจักรยานนะคะ เดินเขา ปีนเขาอะไรเงี้ย เดิน ชอบเดินทางไกลอะไรเงี้ยก็ได้นะ เป็นแนวลักษณะนั้นนะคะ ชอบธรรมชาติ ชอบแบบออกกำลังกายนะคะ รักสัตว์ ก็มานะคะ October ก็จะเป็นเดือนเกิดเขา หรืออาจจะได้เจอกันเดือนนั้น นะคุณได้ divine timing ทุกอย่างมีเวลาของมันนะคะ แล้วคุณได้ไพ่แบบให้เชื่อในปาฏิหาริย์ด้วย แสดงว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เมื่อถึงเวลา นะคะ ได้นายแบบนางแบบนะคะ สูง แล้วก็มีสิงหา นะคะ Happy outcome ทุกอย่างจะออกมาดีสวยงามนะคะ เหมือนกับกองที่หนึ่งคุณต้องเชื่อนะ เชื่อในความรักที่ดี เชื่อในสิ่งที่เราแบบควรจะได้ที่มันคู่ควรกับเรานะคะ คุณได้ไพ่อีก 1-3 เดือนนะ จริงๆแล้ว3เดือนนี้ก็จะไปตกตุลาพอดีเลยนะ ถ้านับจากเนี้ย นะคะ แสดงว่าอาจจะใกล้ได้เจอกันแล้วหรือเปล่านะคะ คุณได้ไพ่การเดินทาง หรือคุณอาจจะมีเหตุให้เดินทางไปไหนสักที่หนึ่งนะคะ คุณอาจจะเจอกับเขาก่อนแล้วเขาก็จะพาคุณเดินทางนะคะจริงๆแล้วเห็นไพ่เดินทางเหมือนกับไอ้นี่นะ สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะได้เดินทางไปเจอกับเขานะคะ แต่อันมองว่าไพ่เดินทางเนี่ยขึ้นเหมือนประมาณว่า ถ้าคุณได้เจอเขาเนี่ยเขาจะเหมือนกับให้คุณอะต้องเดินทางโยกย้ายไปอยู่กับเขาประเทศเขาอะไรอย่างนี้มากกว่านะ มันจะเป็นการเดินทางเหมือนครั้งเดียวอะมันไม่แอนเห็นแค่ one way อะมันไม่เห็น two way นะคะ แล้วพอพูดถึงเนี่ยคุณได้ไพ่ rebirth and exercise นะคะ เตรียมตัวเตรียมสังขารเตรียมร่างกายให้พร้อมนะคะ เพราะเขาอาจจะเข้ามาในชีวิตคุณ ก็ได้ แต่ว่ามันก็เหมือนกับคุณก็ต้องไปนะคะ ไปอยู่กับเขา เพราะว่ามันติดเรื่องของแบบ ต่างประเทศนิดนึง เมื่อกี้แอนเห็นคำว่าเสียสละด้วยนะ คุณอาจจะต้องเสียสละที่จะแบบว่าไปอยู่กับเขาอะไรเงี้ย คุณได้คำว่า language นะคะ ก็คือภาษา เราก็ต้องไปเรียนรู้ภาษาใหม่เขาอาจจะมีภาษาของเขาเองก็ได้นะ เหมือนกับเรามีภาษาไทยเขาอาจจะมีอีกภาษาหนึ่งเราต้องใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารนะคะ แต่ก็มีโอกาสที่คุณจะต้องไปเรียนรู้ภาษาของเขาเป็นภาษาที่3ของเรานั่นเอง ก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่เลือกกองที่1นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่2เลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่2นะคะ สีชมพูเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลักษณะเนื้อคู่ของคุณเนี่ยจะมีลักษณะอะไร ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ ส่วนใครอยากดูส่วนตัวทักมาได้ที่ v.star999 จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่านะคะ เป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่า ถามได้ทุกเรื่องนะคะ บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครก็มาปรึกษามาดูกับที่นี่ได้นะคะ จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออกให้กับคุณนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ ที่เกี่ยวกับลักษณะเนื้อคู่ของคุณเนาะ เป็นคนที่น่าจะอายุไล่เลี่ยกันเท่ากันนะคะ แล้วก็ที่อันเห็นนะเป็นคนมีโอกาสที่จะเป็นคนต่างจังหวัดคนมีเรื่องระยะทางอาจจะอยู่กันคนละที่คนละทางอะไรอย่างงี้ก็ได้คนละจังหวัดหรือบางคนเนี่ยก็มีทางไกลก็ได้นะคะ เป็นคนต่างประเทศอะไรเงี้ย เพราะมันเห็นเรื่องระยะทางบางทีอาจจะเป็นคนไทยต่างแดนก็ได้นะ อยู่กันคนละที่อย่างเงี้ย หรือคนละจังหวัดอย่างที่บอกไปเนี่ยเด่นมากนะคะ แต่ว่ามีความรู้สึกว่าคุณจะได้คู่ที่แบบว่าเป็นคนที่มีความคิดเป็นคนที่ฉลาด แล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะ คุณจะเจอเหมือนกับคนที่แบบค่อนข้างอยากจะ control คุณอยากจะแบบเอาชนะคุณยังไงไม่รู้ว่าเหมือนอยากจะแบบว่าอาจจะมีความหึงหวง คอยจะแบบว่าจะต้องคอยอยู่ด้วยกันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย ต้องอยู่ในสายตาเขาตลอดเวลานะคะ อาจจะแบบ control นิดนึง ความรู้สึกเรามีพ่อแม่ดูแล นะคะ แต่คนคนนี้มองว่าเขาเป็นคนที่อายุน่าจะไล่เลี่ยกับคุณเท่ากันกับคุณนะคะ สำหรับบางคนก็จะมีโอกาสที่จะมากกว่าได้นะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยไล่เลี่ยกันนะคะ ก็อาจจะห่างกันประมาณสัก 2-3 ปี 3 4 5 ปีอะไรเงี้ยได้อยู่นะคะ ดูแล้วเนี่ยเขาคนนี้ก็จะเป็นคนไทย คนโซนเอเชียก็ได้นะ เพราะแอนเห็นว่าสีผมเนี่ยค่อนข้างไปทางเข้มเลยนะคะ เป็นคนแบบผิวขาวผมดำอะไรเงี้ย อาจจะเป็นลูกครึ่งก็ได้นะคะ เป็นคนจีน อย่างเงี้ยครึ่งไทยจีนก็เหมือนกับเป็นคนไทยนะคะ ก็อาจจะเป็นลูกครึ่งอะไรลักษณะนี้ก็ได้นะ สำหรับใครที่เลือกกองที่2นะคะ หุ่นเนี่ยแอนค่อนข้างมองว่าเป็นหุ่นคนที่ ผอมนะคะ จะออกแนวเป็นลักษณะหุ่นผอม สูงปานกลางนะคะ จมูกโด่งนะคะ หน้าตาอาจจะดูคม หรือหน้าอาจจะดูแบบนิ่ง หน้าจะดูนิ่งๆ แต่ว่าจะดูไปทางคม เข้มคมอะไรเงี้ย ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะดูเหมือนหน้าคม นะคะ ประมาณนี้ จมูกก็โด่งนะ ริมฝีปากกลางๆ ดวงตาก็ไม่ค่อยโดดเด่นอะไรนะคะ อาจจะแบบ ตาก็ไม่ได้เล็กนะคะ ไม่ได้เล็ก ไม่ได้ตีอะไรเงี้ย นะคะ ส่วนการแต่งตัวแอนมองว่าก็แต่งตัวตามทั่วไป เขามีโอกาสที่คนคนนี้มีโอกาสที่จะชอบแบบแต่งตัวเป็นตามสถานการณ์ตามบางโอกาสอะไรเงี้ยนะคะ ขึ้นอยู่ด้วยนะคะ เราได้คนผิวขาว เดี๋ยวขอเปิดไพ่เพิ่มเลยนะคะ มีกระนะคะ หน้าทรงกลม ทรงหน้าเขาจะเป็นทรงกลมหรือไม่ก็ทรงสี่เหลี่ยมนะคนเนี้ย ผมตรงนะคะ มีความน่ารัก อาจจะแนวน่ารักนิดนึง มีรักยิ้มนะคะ แล้วก็ศาสนาคริสต์สำหรับบางคนนะถ้าได้ฝรั่งก็คงจะไปทางศาสนาคริสต์ว่าผิวขาวฝรั่งผิวเข้มอะไรเงี้ย อาจจะเป็นคนผอมสูงนะคะ ก็ได้ อาจจะไว้ผมยาวด้วยก็ได้ยาวกว่าคนปกติ เพราะแอนเห็นว่า2ใบเนี้ยจะค่อนข้างมีผู้ชายที่เป็นมัดผมนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะไว้ผมยาวมาก แต่ถ้าเป็นผู้ชายก็คือไว้ผมค่อนข้างยาวเลยนะคะคุณอาจจะรู้จักกันแล้วก็ได้ เหมือนเขามีสไตล์การแต่งตัวที่ไม่เหมือนคนอื่นน่ะ มันจะมีอะไรที่แบบไม่เหมือนคนอื่น เนี่ยแหละจะเป็น keyword เลย มีรอยสักก็ได้นะ สักนิดๆหน่อยๆ เขาเรียกอะไรนะ สักแอนจะแอนนึกไม่ได้อะที่มันแบบคิดกันเล็กๆน้อยๆอะไรเล็กๆนะคะ นั่นแหละ แล้วก็มาจากออสเตรเลียนะคะ อาจจะทำงานมากกว่าหนึ่งอย่าง เป็นคนที่เติบโตมาในฐานะยากจนหรือปานกลางนะคะ แต่หาด้วยตัวเองได้ เป็นคนที่ชอบวาดภาพนะคะ ชอบวาดภาพวาดรูป เป็นคนที่อาจจะอยู่ประเทศเดียวจังหวัดเดียวกับคุณก็ได้นะ อาจจะอยู่ในแบบจังหวัดเดียว แต่ก็แบบอาจจะอยู่ห่างกันนิดนึงอะไรเงี้ย มันมีเหมือนระยะห่างหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทำงานอยู่กับที่นะคะ คุณอาจจะเคยเจอกันแล้วนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักแล้วเคยเจอแล้ว ทำให้นึกถึงแบบเขาอาจจะเป็นคนใน สมัยเรียน สมัยทำงานอะไรเงี้ย สมัยก่อนสมัยที่แบบคุณเหมือนกับเคยรู้จักเคยเห็น นะคะ แต่บางคนก็อาจจะยังไม่ได้คุยกันก็ได้นะ แต่เหมือนกับคุณจะเคยเห็นแล้ว แต่โดยรวมเนี่ยแอนมองว่าคุณรู้จักกับเขาแล้วนะ เป็นคนที่ถนัดข้างซ้ายด้วยนะคะ มือซ้ายนั่นเอง เราได้ไพ่ control นะคะ เป็นคนที่ชอบ control สถานการณ์ มีความเป็นผู้นำนะคะ เป็นคนที่คิดเยอะคิดมากนะคะ คิดทุกอย่าง เป็นคนที่มีความกล้านะคะ กล้าที่จะลุย แล้วก็ชอบความท้าทายนะคะ นิสัยก็คือแบบว่าจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูง สูงมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อายุนะคะ มาดูกัน 18 35 นะคะ 27 34 22 37 44 56 แล้วก็ 23 33 นะคะ ก่อนคุณจะเจอคนนี้คุณอาจจะเห็นเลขเบิ้ลๆบ่อยก็ได้นะ แล้วก็มาดูอันนี้กันนะคะ จะเป็นอาชีพนะ อาชีพก็อาจจะเป็นคนขับเครื่องบินนะคะ แอร์โฮสเตส นะ โปรแกรมเมอร์ ทำเกี่ยวกับโปรแกรมนะคะ หรือเกมเมอร์ก็ได้ เป็นหมอ เป็นพยาบาล เห็นไหมดูแล้วจากลักษณะนี้คือเป็นแบบแนวการงานที่มั่นคงนะคะ ทั้งหมอ ทั้งคนขับเครื่องบินเนี่ย นักวิจัย นักวิทยาศาสตร์ ทนายเนี่ย อาชีพค่อนข้างมั่นคง ก็เลยจะแบบว่า มีนิสัยแบบนั้น อาจจะทำงานเกี่ยวกับการเดินทางก็ได้นะคะ เป็น sport coach เนี่ยก็เหมือนกับจะเหมือนกับเป็นพวก โค้ชที่โค้ชนักกีฬา โค้ชให้เป็นโค้ชให้กับแบบ ได้หลายเรื่องอะค่ะ เป็นพนักงานทั่วไปนะคะ เป็นนักเขียน เป็นตำรวจ และก็ทำงานเกี่ยวกับธนาคารเงี้ยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูราศีกันเลย มีราศีมิถุน ราศีพฤษภ ราศีตุลนะคะ แล้วก็ราศีกุมนะคะ ธาตุลมจะเด่น อีกอันหนึ่งก็จะเป็น แอนพูดผิด แอนจะต้องบอกว่าราศีกันใช่ไหม แต่ว่าจะพูดราศีกุมเฉยเลยนะคะ มีทั้งกันทั้งกุมเลยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูประเทศกันนะ มีไต้หวันนะคะ เดนมาร์ก อาจจะเป็นประเทศที่อยู่ใกล้กับประเทศที่ดึงออกมาก็ได้นะคะ นิวซีแลนด์ บราซิลนะคะ เวียดนาม สวิตเซอร์แลนด์ เมื่อกี้เหมือนจะเห็นสวีเดนนะคะ แล้วก็ฮ่องกง โอเค เดี๋ยวเรามาดูอักษรนะคะ อักษรก็จะมีตัว U นะคะ ตัว O ตัว D นะคะ ตัว X ตัว T แล้วก็ตัว W แล้วก็ตัว S นะคะ จะเป็นชื่ออักษรเขาประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูที่เป็นคำๆกันต่อ ว่าจะมีคำอะไรออกมาให้กับคุณบ้างนะคะ ตอนนี้ได้ประเทศค่อนข้างน้อยอยู่นิดนึง มีไต้หวันนะคะ ก็ออกมาซ้ำนะ แคนาดานะคะ แฟชั่นนะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบมีแฟชั่นบ้าง แต่ก็เหมือนอาจจะไม่ได้จัดหนักนะอะไรเงี้ย แต่ก็มีแบบสไตล์การแต่งตัวที่แบบแล้วแต่อารมณ์นะคะ จะเปลี่ยนแบบไปบ่อยอะไรเงี้ย คุณกับเขาอาจจะได้เจอกันช่วงกลางวันนะคะ มีโอกาสที่คุณกับเขาถ้าคุยกันเนี่ยอาจจะในนัดเดทนะ อาจจะเจอในช่วงแบบวันหยุดเทศกาลไทยของไทยอะไรเงี้ยนะคะ มีจีน แล้วก็เดี๋ยวดูเพิ่มแป๊บนึง เหมือนจะเห็นช่วงเดือนธันวานะ อาจจะได้เจอกันธันวาหรือเปล่าเนี่ย คุณจะได้แบบเป็นแนวลักษณะออนไลน์นะคะ คุยกันออนไลน์ รู้จักกันออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยก่อน เหมือนต้องคุยต้องแบบทำความรู้จักแล้วค่อยเหมือนกันนัดมาเดท นัดมาเจอกันนัดเดทนะคะ แต่อันนี้ก็ต้องดูให้ดีๆด้วยนะ เป็นคนที่รีแลกซ์นะคะ คุณอาจจะรู้จักชื่อเห็นชื่อเขาแล้วนะคะ เหมือนไพ่มา confirm ว่าคุณรู้จักชื่อคนคนนี้แล้วนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นชาวธาตุไฟก็ได้นะ สิงห์เมษธนู ไม่ยอมออกเลยนะคะ ของคุณมีเลข2ปีนะคะ 2ปีคุณอาจจะรู้จักกันมาแล้ว2ปีนะคะ หรืออายุคุณอาจจะห่างกัน2ปีเนี่ยก็ได้ อีกไม่นานคุณจะได้เจอนะคะ แล้วก็มีเลข21 25 อาจจะเป็นวันเกิดเขา 21 25 เหมือนอาจจะเห็นเดือนมีนาแล้วก็เดือนเมษาแล้วก็เดือนธันวานะ 3 เดือนนี้เหมือนจะเด่นนะ เมษาออกมาให้นะคะ จะเป็นช่วงที่คุณได้เจอกันหรือเปล่านะคะ คุณต้องใจเย็นนะคะ สถานการณ์นี้ของคุณอาจจะช้าหน่อยเพราะคุณได้คำว่า2ปีด้วย อีก2ปีคุณอาจจะได้ลงเอยกันก็ได้นะ คุณต้องใช้เวลาในการทำความรู้จักดูใจกันค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะคะ คุณอาจจะฝันเห็นเขาแล้วก็ได้นะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับใครที่เลือกกล่องที่2 อันนี้ก็จะเป็น general นิดหนึ่งนะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกองที่3ค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่3สีน้ำเงินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลักษณะเนื้อคู่ของคุณนะคะ จะมีอะไร ก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวเพราะยังเป็นการอ่าน General มาดูได้ที่ v.star99 นะคะ จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าและเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่องนะคะ บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใคร มาปรึกษามาดูกันที่นี่ได้เพราะเข้าใจจะได้ช่วยแก้ไขหาทางออกนะคะ ให้กับคุณนั่นเอง ลักษณะเนื้อคู่ของคุณ คุณมีโอกาสที่จะได้คนที่มีความมั่นคงในด้านการเงินนะคะ มีฐานะในด้านการเงิน หรือคุณอาจจะได้คนรวยก็ได้นะ ผิวเขาเนี่ยจะออกเป็นผิวออกแทนๆนะคะ ขาวเหลืองแทนๆ ผิวสีแบบอาจจะไม่ได้ขาวขาวมากอะไรเงี้ย แต่ก็ผิวสีผิวจะอยู่กลางๆนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่ามีโอกาสที่จะอายุน้อยกว่าคุณนะคะ น้อยกว่าคุณมากเลย แต่สำหรับบางคนก็อาจจะ เท่ากันนะคะ หรือมากกว่า มันเหมือนกับกองที่3จะขึ้นทั้งแบบ สามรูปแบบ แต่ไม่รู้ทำไมแอนเห็นเป็นสำหรับบางคนเนี่ยจะน้อยกว่าเยอะเลยนะ อาจจะน้อยกว่าแบบ5ปี10ปีเลยอะไรเงี้ย <coughs> นะคะ คนคนนี้เหมือนเป็นคนที่ชอบการผจญภัยรีแลกซ์ชิลๆเรื่อยๆ เหมือนกับเขาไม่ค่อยอะไรมากนะ เหมือนกับจะใช้ชีวิตอย่างสบายๆ มีโอกาสที่จะเป็นคนที่มีเซนส์นะคะ เป็นคนที่แบบลุยๆทำจริงนะคะ พูดยังไงทำอย่างนั้น เป็นคนที่แบบจริงจังมากนะคะ เป็นคนที่รักการผจญภัย เหมือนแนวหรือมีนิสัยเหมือนเด็กนะคะ บางคนอาจจะมีนิสัยเหมือนผู้หญิงก็ได้นะ ถ้าเขาเป็นผู้ชายเนี่ย นะคะ แต่ถ้าใครที่เป็นผู้หญิง เขาเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะมีความแบบเป็นผู้หญิงมากๆอะ เหมือนแบบ มากๆจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะ detail เพิ่มเติมนะคะ แต่ดูแล้วคนนี้ก็เหมือนมีทั้งผิวขาวผิวนั่นนะคะ เราได้ dark skin บางคนก็จะผิวเข้มนะคะ เป็นคนที่อาจจะมีซิกแพครูปร่างหุ่นดีนะคะ มี curve มี shape นะคะ ดูลักษณะเซ็กซี่นะคะ อาจจะมีแผลเป็นตำแหน่งเดียวกับเรานะคะ หรือ เป็นแผลเป็นที่เรารู้สึกเห็นแล้วสะดุดตาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เป็นคนที่ไว้ผมยาวนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายคืออาจจะไว้ผมยาวกว่าปกตินิดหนึ่งนะ ไม่จำเป็นต้องยาวมาก ตาสีน้ำตาลนะคะ หน้าสั้นนะคะ หน้าทรงสั้น แล้วก็ตาชั้นเดียว แล้วก็ริมฝีปากใหญ่นะคะ ทรงหน้าแอนเห็นเป็นทรงวงรี ทรงกลมนะสั้นนะคะ ประมาณนี้เลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูไพ่นี้เพิ่มดีกว่า แต่ดูลักษณะแล้วเหมือนกับความสูงก็สูงกลางๆนะคะ ไปสูงกลางๆ คนนี้จะเหมือนมาตรฐานกลางๆ หุ่นกลางๆ สูงปานกลางอะไรเงี้ยไม่ได้สูงเยอะนะคะ แล้วก็ อาจจะสูงมากกว่าเราไม่เยอะอย่างเงี้ยก็ได้นะนิดหน่อยนะคะ ผมลูกตาเนี่ยจะเป็นทางสีน้ำตาลนะคะ ไปทาง สีน้ำตาลมากกว่าสำหรับบางคนก็ยังเป็นสีดำได้เพราะเหมือนออกแนวเข้มๆนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็มีอาจจะมาจากนอร์ทอเมริกานะคะ มีธุรกิจกิจการเป็นของตัวเองแล้ว คุณอาจจะรู้จักเขาแล้วก็ได้นะคะ เขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณมาขอคุณเป็นแฟนนะ เป็นคนที่บางทีก็ชอบอยู่บ้าน รักความสงบเงียบนะคะ เหมือนอันนี้เลย <laughs> เหมือนไพ่คิงถือไม้เท้าเลย บางทีคุณอาจจะเห็นว่าเขาเหมือนกับไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย ทำนู่นทำนี่ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ชอบแบบความสงบอยู่กับบ้านอะไรเงี้ย อยู่กับครอบครัว รักครอบครัวอะไรก็ได้นะ มีบ้านเป็นของตัวเองแล้วนะคะ อายุอาจจะห่างกันประมาณ 1-3 ปีนะคะ เป็นชาวธาตุดินนะคะ ก็จะมีมังกร พฤษภกันนะคะ แล้วก็งานของเขาเนี่ยอาจจะต้องเดินทางไปไหนมาไหนบ่อยก็ได้นะ คือไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นนิสัยนะคะ เป็นคนที่รักความสะอาด มีระเบียบนะคะ เป็นคนที่โชคดีนะ เกิดมาทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จ หรือเป็นคนที่มีดวงดีนั่นเอง นะคะ เป็นคนที่ให้เกียรติคนอื่น นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างระวังตัวเองนะคะ ไม่ค่อยแบบอาจจะทำตัวดูเหมือนลึกลับ ไม่ค่อยอยากจะบอกอะไรใครสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีโอกาสที่เป็นคนที่พอพูดถึงแบบว่า ระวังอะที่แอนบอกว่าลึกลับอะเราไพ่แบบจะพูดถึง twin flame ใช่ไหมพอพิล่าออกมาเนี่ยทำให้นึกถึงว่าบางคนอาจจะดีลกับ twin flame ที่เขาแบบอาจจะต้องเป็นคนที่ คนสาธารณะที่ต้องเก็บตัวเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ ไม่ค่อยเปิดเผยอะไรเงี้ย เป็นคนที่ active นะคะ ชอบทำนู่นทำนี่ แต่ก็รักความสงบ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีความกังวลนะคะ ชอบคิดชอบกังวลเป็นปกติอะไรเงี้ย ส่วนอายุนะคะ มีเลข 25 51 46 58 29 38 60 บวกนะคะ แล้วก็ 30 52 ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูอาชีพกันเลย Singer Dancer นะคะ จะเป็นนักเต้นนักร้องโมเดลนะคะ มาในสายทาง Entertainment นะคะ ออนไลน์ แอปพลิเคชันต่างๆ อาจจะอยู่ในแวดวงโซเชียลออนไลน์ หรือทำงานออนไลน์นะคะ มีทัวร์ มีร้านอาหาร เป็นเชฟ เป็น cook นะคะ มี Entertainment พิธีกร นักแสดงได้หมดนะคะ Business หรือมีธุรกิจกิจการเป็นของตัวเองก็ได้ ร้านอาหารเป็นของตัวเองเนี้ยก็ได้นะคะ หรือที่ดินนะคะ หรือเป็นโรงแรมของตัวเองเนี้ยก็ได้นะ มีราศีกุมนะคะ มีน เมษ แล้วก็ ธนูนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีธาตุไฟนะคะ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นสิงห์นะ เดี๋ยวเรามาดูประเทศกัน มีจีนนะคะ มีรัสเซีย อาร์เจนตินา อเมริกานะคะ ออกมาซ้ำอิตาลี นะคะ ถ้าเป็นอิตาลีเนี่ยจะ dark แน่นอนนะคะ แล้วก็ฝรั่งเศสจะขาว มันขึ้นแบบไม่ dark เลยก็จะขาวเลยก็ได้นะ ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ สิงคโปร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอักษรกันต่อ มีตัว I นะคะ ตัว G R I G ตัว F นะคะ เราอาจจะรู้จัก IG เขาแล้ว หรืออาจจะเจอกันผ่าน IG นะคะ หรือเขาอาจจะทำงานผ่าน IG เนี่ย ก็ได้นะ มีตัว V ตัว P VIP ก็ออกมานะคะ นะคะ แล้วก็ตัว N ตัว R นะคะ VIP ก็ออกมา โอเค เดี๋ยวเรามาดูเป็นคำกันเพิ่มเติมนะคะ เป็นคำนะคะ มีเดือนมิถุนายนนะคะ จะเป็นเดือนเกิดเขาก็ได้นะ มีหมอพยาบาลนะคะ มีคำว่า true love รักแท้หรือที่เผลอพูดไปว่า twin flame นั่นเองนะคะ จะได้เจอกันโดยปาฏิหาริย์แบบที่คุณคิดไม่ถึงนะคะ อาจจะเจอกันช่วงกลางคืนก็ได้นะ เหมือนกับมีความเป็น twin flame นะคะ ก็นั่นสำหรับบางคนก็จะอายุเยอะกว่านะ ไม่ต้องห่วงแต่ว่าโดยรวมบางคนเนี่ยสำหรับบางคนอาจจะเป็นส่วนน้อยที่อายุน้อยกว่ามาก นะ เหมือนเมื่อถึงเวลาคุณจะได้เจอกันนะคะ แล้วก็มี watch spy นะคะ ก็เหมือนกับคุณอาจจะติดตามเขาอยู่ อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ แล้วก็มีอีกประมาณ 4-6 เดือนนะคะ อาจจะมีความชัดเจนขึ้นหรือคุณจะมั่นใจขึ้นหรืออะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ มีเดือนกรกฎานะคะ มีมิถุนากรกฎาด้วยนะคะ คุณได้คำน่าจะซ้ำนะ popular famous นะคะ เหมือนกับเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงคนรู้จักเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ เลข6ถึง10อาจจะเป็นวันเกิดเขาก็ได้ค่ะ 6 7 8 9 10 แต่ว่าไอ้กองนี้คือแบบว่าเด่นในธาตุดินกับธาตุไฟนะคะ ธาตุดินธาตุไฟเด่นอยู่ Celebration นะคะ อาจจะเป็นคนที่ชอบแบบไปปาร์ตี้เที่ยวเดินทางอะไรเงี้ย เฉลิมฉลองอะไรเงี้ย ค่อนข้างอยากไป งานนู่นงานนี่นะคะ หรือออกงานบ่อยอะไรเงี้ย ก็ได้นะ ขอดึงให้อีกนิดหนึ่งนะคะ จะมีอะไรออกมาอีกไหม เป็นคนที่ค่อนข้างเน้นการออกกำลังกาย เน้นสุขภาพอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ชอบออกกำลังกาย นะคะ แล้วก็มีฐานะปานกลางนะคะ บางคนก็จะอยู่ในรูปแบบฐานะปานกลางอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ มีทั้งฐานะปานกลาง ฐานะรวยเลยค่ะ ขึ้นมาให้ทั้งสองอัน บางคนก็อาจจะไม่ใช่สเปคของเรานะคะ แล้วก็อยู่กันคนละประเทศ อาจจะไม่ใช่สเปคเราทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นะ เพราะ twin flame ส่วนมากจะมีความแตกต่างในเรื่องแบบ หน้าตาเหมือนแบบอาจจะไม่ใช่สเปคเราอะไรเงี้ย แล้วก็มีออนไลน์แอปนะคะ ประมาณนี้ ก็จะเป็น detail คร่าวๆนะคะ เกี่ยวกับลักษณะ เนื้อคู่ของคุณนะคะ จะมีอยู่ในลักษณะรูปแบบนี้นั่นเอง ก็ประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ